สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 2566 ครับ เช้านี้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ทำกิจวัตรของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะไปโรงเรียน วันนี้นะครับคาบแรกเป็นวิชาภาษาอังกฤษ แล้วก็ค่อยต่อด้วยวิชาที่ 2 ครับ วิชาที่ 3 ก็จะเป็นวิชาภาษาจีน แล้วก็ค่อยพักเที่ยงครับ ส่วนตอนเที่ยงนะครับก็น่าจะมีการเล่นกับเพื่อนพักเที่ยงนะครับ มีการซ้อมร้องเพลงสัก 2-3 เพลงนะครับ ของวงสตริงที่ครูเขาให้ซ้อมนะครับ ผมก็ต้องไปซ้อมนะครับ แล้วก็ค่อยหาเวลาตอนซ้อมเสร็จไปกินข้าวนะครับ ตอนช่วงบ่ายก็ค่อยขึ้นมาเรียนต่อครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ตอนเย็นกลับมาก็น่าจะกลับมาซ้อมวิ่งเหมือนเดิมครับ เมื่อวานนี้ไปแข่งวิ่งอยู่ที่วัดบ้านหนองห้างครับ ได้อันดับ 4 นะครับ ก็คู่แข่งมีแต่คนตัวเท่าผม แต่ว่าวิ่งเร็วมากครับ ก็วิ่งตามไม่ทันเลยครับ กลับมาก็มาซ้อมตามปกติครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย